ค่ะ
สาธุครับขอบคุณมากครับ
พร้อมไหมคะ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
พร้อมนะอ่ะพูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยค่ะ Congratulations ที่มาที่ไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
พร้อมแล้วบอกนะ เออเนี่ยให้ white balance ไปก่อน
ข่าวด้วย
เออให้ white balance ไปก่อน
ตั้งแต่ที่ข่าว balance นึกว่าจะใส่สูทไปเหมือนในใน
ร้อน
เออให้น้องถือได้ไหม
น้องถูก
ของั้นขออนุญาตนะคะไมค์มันต่ำขอน้องถือเลยแล้วกันนะ ครับขออนุญาตนะลูกนะขออนุญาตทุกช่องด้วยนะคะ
ค่ะ ยอมยอมขยับขับ
เออขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
เออขออภัยแทนค่ะต้องไมค์ด้วยค่ะ พร้อมนะคะอ่ะพูดถึงที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้หน่อยค่ะ Congratulations
ครับผมก็สำหรับเพลง Congratulations นะครับผมเป็นเพลงอกหักครับผมคือต้องบอกกันว่าผมเป็นคนที่รู้สึกว่าผมมีประสบการณ์ทางด้านการอกหักเยอะกว่าความรักครับผมผมเลยเลือกที่จะทำเพลงนี้ออกมาเป็นในแนวเพลงอกหักครับผมแต่ว่า ผมชอบ การอกหักแบบ feel good ครับแบบที่ไม่ไม่ได้ร้องไห้หรือว่าฟูมฟายครับผมเราเลยทำออกมาเป็นเพลง Congratulations ที่เหมือนกับว่าเราเข้าใจในความรักเข้าใจใน situation ต่างๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยเลือกที่จะ นอกจากเอ้ยเลือกที่จะอะไรเลือกที่จะยินดีกับเขาแทนที่จะร้องไห้กับเขาแล้วกันละครับ
เออคือตามเนื้อเพลงเลยไหมคะไปร่วมงานตรงงานแต่งเขาอย่างนั้นเลยขนาดนั้นเลยไหมประสบบอกว่ามาจากประสบการณ์จริง
คือมันมันก็มีมันก็มีจากประสบการณ์จริงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมแต่ว่ามันก็มีส่วนที่แบบพี่ตอยพี่ทอยเขาช่วยแต่งช่วยเขียนขึ้นมาเพื่อทำให้เนื้อเพลงมันเนี่ยมีความสละสลวยและทำให้คนย่อยง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วกันครับผม
เคยเคยคิดไหมว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่เราต้องไปร่วมงานแต่งของแฟนเก่าจะอารมณ์ความรู้สึกเป็นเหมือนใน เอ็ม วี
ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ที่น่าจะ อาจจะดีนะผมว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่า เราเราทั้งสองคนก็เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกันมาแล้วกันครับผมเราก็เหมือนว่าเราแค่ไปแสดงความยินดีเขาได้เห็นเขาไปเติบโตได้เห็นเขาไปอยู่ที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 ่เขาควรจะอยู่แล้วกันครับผมก็เหมือนไป happy ยินดีกับเขา
แล้วมาร่วมงานกับพลอยได้ยังไงคะไปจีบเขายังไงไปคุยกับเขายังไง
โห คือพี่ทอยน่ารักมากคือตอนแรกเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับพี่ทอยก่อนแล้วครับผมเราก็แค่เสนอโปรเจกต์ไปเหมือนกับว่าเล่า story เล่าแนวเพลงหรือว่าสไตล์เพลงที่เราอยากทำไปแต่กลายว่าพี่ทอยสนใจพี่ทอยอยากทำให้พี่ทอยก็เลยแบบมาทำให้เลยเราก็รู้สึกขอบคุณพี่ทอยมากๆที่แบบน่ารักมากและเก่งมากพี่ทอยคือคือไวมากแป๊บเดียวคือแบบเพลงเสร็จออกมาแบบได้ได้ฟัง demo แรกภายในแค่ประมาณ สามถึงห้าวันราวๆนั้นเองครับผมคือพี่ทอยคือแบบสุดๆเลยครับ
แต่กับรู้ใช่ไหมว่าพี่ทอยฮอตมากนะเป็น
ใช่ครับ ผมได้ยินมาว่าแบบพี่ทอยฮอตมากเพราะว่าก่อนที่แบบเราจะมีโอกาสได้ทำเพลง Congratulations กับเขาเนี่ยคือเขามีโปรเจกต์กับศิลปินคนอื่นๆหลายคนมากๆแต่ว่าพี่ทอยเนี่ยเขาก็ยอมที่จะสละเวลาตรงนั้นเนี่ยเพื่อแบบมามาทำเพลงกับเราก็ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ทอยจริงๆครับ
มี มีท่อนแรปด้วย
ใช่
อันนี้ยังไง
คือทุกคนได้เห็นว่า ท่อนแรปในเพลงนี้เนี่ยจะมีกลิ่นอายความเป็น The Toys แบบชัดมาก คือถ้าเกิดใครได้ฟังเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าพี่ทอย produce แน่นอน
อ่า
ใช่ใช่ก็คือดีดีมาก และคือสไตล์ไม่ว่าจะเป็น flow หรือว่าอะไรต่างๆของท่อนแรปสไตล์พี่ทอยก็คือตามเพลงเลยครับ
แล้วเราในฐานะคนร้องรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงนี้
เท่มาก ถ้าถามว่าเอาจริงๆถามว่าในฐานะคนร้องยากไหมยากครับ แต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วย mood เพลงด้วย feel เพลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึก happy ที่จะร้องแล้วกันอยากจะร้องเพลงนี้ครับ
มันสื่อสารมาตรงความรู้สึกที่เราให้โจทย์พี่ทอยเขาไปเลยไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็เป็นกะเป็นคนแชร์ประสบการณ์จากประสบการณ์ของเราเองด้วยแล้วคือพี่ทอยเขาก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปย่อยออกมาเป็นเพลงออกมาเป็น Congratulations ก็ครบครับครบถ้วนครบถ้วน
เอ็ม วี ก็เป็นนิชามาเล่นด้วย แล้วก็คิด่
อ่าใช
ได้ให้โจทย์เข้าไปไหมว่าออกมาเป็นแบบเหมือน Vampire Slayer เป็นแบบนักล่าแวมไพร์กับแวมไพร์สาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้อันนี้เป็นไอเดียของพี่ภูมิกับครับคือพี่นิพี่พี่เน็ตครับผมพี่เน็ตเขาเสนอมาว่าคือ เอ็ม วี อกหักในประเทศไทยเนี่ยมันมีมีเยอะเยอะมากมีหลาย เอ็ม วี มากครับผมแต่ว่าเราจะทำ เอ็ม วี อกหักยังไงให้ออกมาที่แตกต่างจากคนอื่นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนตาซีเนี่ยมันน่าจะว้าวดีและให้เป็นบริบทแบบเป็นมือปราบผีกับผีที่มารักกันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเราก็เลยเลือกเลือกที่จะนำสองสองสองบทนี้มาเล่าแล้วกันครับ
อกหักก็แทงอกไปเลยอย่างนี้
<laughs> ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับเราเราไม่กล้าแทงเขาไงครับใช่
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง ได้มาดู เอ็ม วี พร้อมกับแฟนๆแบบหลายร้อย
อืมดีใจดีใจมากแล้ววันนี้คือแฟนคลับเอาจริงๆผมไม่คิดว่าพี่ๆแฟนคลับจะให้ให้การตอบรับดีมาเยอะมากกันขนาดนี้ครับผมไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ยอมสละเวลามาหากันครับ
หลาย ความรู้สึกแรกที่เห็นทางจอกับแฟนๆเป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่าเอาจริงๆไม่ไม่เคยมานั่งดู เอ็ม วี กลางแยกอะไรแบบนี้เหมือนกันครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ทำให้เออบรรยากาศวันนี้มันเกิดขึ้นด้วยครับ
มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆกับเพลงนี้บ้าง Congratulations
โอเค ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง Congratulations นะครับผมยินดีกับเธอนะครับก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผมทุกออนไลน์ทุกเอ้ยทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ เอ็ม วี นะครับสามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube กลัฟคณาวุฒินะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เดินทางไปไปไหนมาไหนด้วย บี ที เอส เนี่ยก็สามารถรอดู เอ็ม วี ผมบน บี ที เอส ได้นะครับเดี๋ยวมีให้รับชมเร็วๆนี้
ร้อย ร้อยล้านวิวในกี่วันดี โอ้ คาดหวังไว้ว่ายังไงดี
ตอนเนี้ยมัน
สักล้านก่อนเอาเอาสักล้านก่อนขอขอสักล้านแรกก่อนละกันครับผมยังไงก็ฝาก
ภายในสามชั่วโมง
ไม่อยากคาดหวังเอาเป็นว่าก็ฝากไปฟังไปฝากไปอุ้ยวันนี้ควบกล้ำมาเยอะมากฝากทุกคนไปฟังด้วยนะครับผมยังไงก็เอาให้ไม่ต้องรีบแล้วกันก็เรื่อยๆครับผมอยากฟังก็ฟังอยากฟังตอนไหนก็ฟังครับผม
อะไรเรื่องเพลงไหมคะ เออ มีอะไรให้ดูเป็นพิเศษ
อ๋อยังครับยังไม่มีครับ <laughs>
challenge challenge อะไรอย่างงี้มีไหม
อยากให้ทุกคนไปดูอยากให้ทุกคนชอบที่เพลงกันมากกว่าครับผมอยากให้คนฟังเพลงแล้วรู้สึกชอบมากกว่าครับผมก็นั่นแหละครับ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่จะ congratulation ละครละออจานเตรียมจะได้ดูแล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นเหมือนกับเพลงมา
ใช่ครับผมก็จะมีละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับ on air ช่วงประมาณ เอ่อต้นเดือนมีนาคม
แปดมีนา
ครับผมก็น่าจะได้รับชมกันแล้วนะครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเลยครับเรื่องแรกเรื่องละออจันทร์นะครับฝากทุกคนด้วยครับ
เราเปิดมาเลยเราแบบมีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นกดดันขนาดไหน
ใช่กดดันกดดันครับผมด้วยความที่แบบเราเป็นเรื่องแรกด้วยแหละครับเราเลยรู้สึกเหมือนกับว่าเรา อาจจะต้องเป็น กันชนแล้วกันเป็นกันชนให้สี่เรื่องที่เหลือก่อน
เป็นแม่ทัพ
ใช่รอรอรับ feedback เพื่อเพื่อรอดู feedback เรื่องเราต่อไปด้วยครับผม ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ
เหมือนกับจะถูกกับอะไรแฟนตาซีแฟนตาซีนะเพราะว่าละออจันทร์ก็มีความเป็นแฟนตาซีอยู่
ใช่ ใช่แอคชั่นด้วยแฟนตาซีด้วยโรแมนติกด้วย comedy ด้วยคือลออจันทร์เรียกได้ว่าครบครบรสมากผมว่าใครที่ชอบหนังแนวแบบ เขาเรียก adventure ผจญผจญภัยนิดนึงไม่ไม่ได้เครียดมากหรือว่าไม่ได้ไร้สาระมากจนเกินไปผมว่าลออจันทร์ตอบโจทย์ทุกคนเลยครับ
กด กดดันไหมเพราะว่าเป็นละเป็นละครเรื่องแรกที่เปิดซีรีส์เหมือนกัน
กดดันกดดันมากครับผมเพราะเพราะอย่างที่บอกคือเหมือนกับว่าเราเราก็จะต้องเป็นเป็นตัวชิมลาง
เป็นแม่ทัพเป็นแม่ทัพ
เป็นตัวชิมลางให้กับสี่เรื่องก่อนถ้าเกิดสมมุติเราเปิดมาปังหรือว่าเปิดมาดีทุกคนให้การตอบรับดีเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เนี่ยคนดูเพิ่มเยอะขึ้นแน่นอน
อ่ะแล้วละครอาจารย์เนี่ยดียังไงบอกหน่อยสิว่าแบบเฮ้ย
โอ้โห ดีที่มีผมกับน้องจีน่าครับ
เออ
<laughs> นั่นแหละผมว่าผมว่ามันเป็นละครที่ครบรสครับผมคือเราสามารถ ได้เห็นทั้งชีวิตใน part ในเมืองหรือว่า part ที่แบบตัวเป็นคุณชายหรือว่าตัวที่เป็น part ที่แบบเราได้เข้าไปอยู่ในป่าหรือว่าใช้ชีวิตแบบ adventure ผจญภัยอะไรเงี้ยทุกคนจะได้เห็นทุกมุมของตัวคุณภูทะเนศแล้วก็ลอจันทร์แน่นอนครับ
บูด้วย
บูด้วยครับบูทุกที่ครับบูตั้งแต่ในเมืองบูตั้งแต่บริษัทบูตั้งแต่ออฟฟิศไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงบูในป่าบูในถ้ำอะไรคือบูทุกที่ครับ
ก็ป่า
บริษัทของกูด้วยเหรอ
อ่ารอรอติดตามครับผม
อ๋อเขามีโรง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 แรมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช
อ๋อ่
เพราะในเรื่องเราเป็นเจ้าของห้างไงครับ
อ่า
เราก็อาจจะมีเรื่องของกบฏอะไรแบบตามล่านิดนึงประมาณนั้นครับ
เพราะแม่เราก็ adventure มาเนาะ
ใช่ครับผมชอบชอบชอบครับ
อาเตรียม ในกระแสตอนนี้คือมันเริ่มมีแบบตัวอย่างออกไปบ้างแล้วกระแสคนพูดมาถึงตัวคุณครูว่ายังไงบ้าง
ก็ เท่าที่อ่านก็ดูชอบพูดถึงเรื่องความคลั่งรักของคุณครูนะครับ
อ่า
เขาชอบพูดถึงเรื่องสายตาเรื่องแบบอะไรเงี้ยแบบโอ้ยดูคลั่งรักอะไรอย่างงี้ก็จริงครับ character ของคุณครูจริงๆก็เป็นคนคลั่งรัก
เออ
เราอาจารย์แบบนั้นแหละครับผมเขาทุกคนเข้าใจถูกแล้วครับ
เตรียมรับเตรียมมีอะไรจะฝากบอกทีมคุณภูว่ายังไงบ้าง
ทีมคุณภูครับก็เอาใจช่วยแล้วกันครับผมก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องลออจันทร์ด้วยแล้วกันครับผมใครที่รักในใครที่เป็นแฟนนิยายแล้วกันใครที่เป็นแฟนนิยายของดวงใจเทวพรหมเนี่ยผมว่า ในละครเนี่ยก็จะมีอาจจะปรับบทให้มันเข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะมีความแฟนตาซีมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยใครที่เป็นแฟนนิยายเนี่ยก็สามารถรับชมละครได้ด้วยนะครับผมรับรองสนุกแน่นอน
คนดูจะต้องรู้สึกยังไงกับความคลั่งรักของคุณภูคะ
จิกหมอนนะจิกหมอนไหมก็ให้ไปดูกันเองแล้วกันครับผมให้ไปลุ้นกันเองครับ
เออ มีใครเสริมไหมคะ
โอเคขอบคุณครับ
เออให้ให้เปอร์เซ็นต์ความคลั่งรักของคุณภูเท่าไหร่
อ่ะถ้าตัวคุณภูนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ผมให้เต็มร้อยเลยแล้วกัน
เออ
จริงๆเพราะว่าคุณภูเนี่ยเป็นคนที่อะไรก็ละออเขาว่าว่างี้ดีกว่าอะไรอะไรก็ละออจัด
เออ แล้วของกลัฟคณาวุฒิกี่เปอร์เซ็นต์
อืม ก็ร้อยนะร้อยนะครับร้อยนะครับ
เออ
ทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองคลั่งรักเพราะอะไร
ไม่รู้ผมรู้สึกผมอยากฟัดอาซาอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าถ้ามีแฟนอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบเป็นคนที่แบบ
แล้วอย่างวัดอาซา โอ้ยน่ามีแฟนเลย
อ๋อเธอไม่ใช่คือการเปรียบเปรียบความคลั่งรักตัวเองกับ อาซาอย่างเงี้ย
อาซาเหรอ
อ่าใช่ครับ
อ๋อคือวัดได้
ผมรู้สึกว่าเออถ้าเกิดสมมุติแบบผมรักหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบ คลั่ง ในระดับหนึ่งแล้ว
คือเห็นหน้าแล้วคือเธอจะฟัด อาซาตลอด
อ่าใช่ครับตัวตัวมันนุ่มๆครับตัวนิ่มๆนุ่มๆน่าฟัดน่าฟัด
แต่แต่ไม่ได้ ไม่ได้มีความคลั่งรักเลยแบบเจอคนที่ชอบเวลามีความรัก
อ๋อยังครับยังไม่เจอครับผม
อันนี้เผื่อไว้ใช่ไหม
มีความรักคุณคลั่งรักไหมล่ะถ้าไม่ใช่อาซา
ใช่ครับ อะไรนะครับ
อาซา
ถ้าไม่ใช่อาสาก็น่าจะเป็นคนข้างรักนะครับก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่าขนาดแมวผมยังแบบ
อ๋อไม่ได้
ข้างรักข้างฟันเลยครับข้างฟัดเลยครับ ใช่
วาสนา เขาถามวาสนาผู้ใดคะที่จะได้เห็นความคลั่งรักคุณ
โอ้ไม่รู้เลยครับรอติดตามนะ
โอเคไหมคะทุกคนโอเคขอบคุณค่ะพี่กราฟอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
โทษนะคะทุกคนสักครู่นะคะอ่ะ
ชอบไงเขาทำไมตก ขอบคุณกลางนะ
ครับ
แล้วก็กลางนะคะ
ร้องไม่ได้แต่หนัก Congratulations ค่ะ
ขอบคุณครับ
กราฟกล้องนี้หน่อยค่ะ
ครับครับ
ครับ
นะคะ กราฟขอกล้องนี้หน่อยค่ะ